อ่ะโอเค สวัสดีน้องๆนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับช่วงเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์กับแมทฟินนะครับ อ่ะวันนี้เรามาเรียนกันในส่วนของ part ที่สองนะครับของเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นคือ เรื่องของคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ วิธีการเขียนคำตอบของอสมการเชิงเส้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ ไปครับไป
อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันในส่วนของ part ที่สองเนาะ part ที่สองของเรื่อง อ่ะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะ นี่เป็น part ที่สองนะครับ part ที่สองคือเรื่องคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นี่นะ part ที่สอง part ที่หนึ่งเราเรียนไปละว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมันเป็นยังไงอ่ะเรารู้จักมันเรียบร้อยละ เราสามารถเปลี่ยนประโยคคำพูดให้อยู่ในรูปของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิธีการหาคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันนะครับ อ่ะมาดูการหาคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเป็นยังไง เราจะใช้สิ่งนี้สิ่งนี้เราจะใช้สิ่งนี้ช่วยเขาเรียกว่ากราฟแสดงจำนวน อ่านี่นะ เราจะใช้กราฟแสดงจำนวน ในการหาคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ อ่านี่ฟอนต์มันเด้งนิดหน่อยเนาะ ก็มันจะเป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นอย่างนี้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเลขศูนย์ ถ้ามาฝั่งซ้ายอ่ะถ้ามาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งนี้อ่ะถ้ามาฝั่งซ้ายจะเป็นจำนวนเต็มลบ ถ้ามันอยู่ฝั่งขวาจะเป็นจำนวนเต็มบวก อย่างเช่นเลขสิบอะไรเงี้ยอ่ะสิบก็เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมหรือว่าถ้าครูบอกว่าลบสองอ่ะลบสองก็อยู่ฝั่งซ้ายเป็นจำนวนติดลบ นี่นะครับเป็นจำนวนเต็มลบเนาะ โอเคไหมนี่คือเส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นจำนวนในการแสดงคำตอบของ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ โอเคไหม อ่ะไปกันต่อนะไปกันต่ออิงทำอะไรอิง อ่ะไปกันต่ออ่ะมาดูวิธีการเขียนกราฟแสดงจำนวน อ่ะมาดูวิธีการเขียนนะหนึ่งคือให้เราทำการลากเส้นตรงอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปตรงกลางนะครับนี่เขาเรียกว่าการเขียนเส้นจำนวนนะ หลังจากนั้นอ่ะขั้นตอนที่สองให้เรา มาตกลงกันก่อนว่าสัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์อะไรนะ มากกว่าถูกไหมสัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ น้อยกว่านะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือน้อยกว่าแล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้คือไม่เท่ากับ สัญลักษณ์สามตัวนี้ อิงทำอะไร อ่ะสัญลักษณ์สามตัวเนี้ย เราจะใช้จุดโปร่งอ่ะมาตกลงกันก่อนตกลงกันก่อนมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าให้ตกลงกันก่อนว่าถ้าเจอสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าสัญลักษณ์เท่ากับ ให้เราใช้จุดโปร่งนะครับจุดโปร่ง อ่ะมาดูตัวอย่างกันที่ครูบอกว่าจุดโปร่งมันเป็นยังไงอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เขียนกราฟแสดงจำนวน คำตอบของ x มากกว่าห้าอ่ะมาดูกัน x มากกว่าห้า เราก็มาดู เลขห้าเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบใครสักคนหนึ่งตอบครูหน่อย เต็มบวกหรือลบ ไอ้ก็ได้ไอ้ตอบหน่อยนี่เป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ เปิดไมค์เปิดไมค์
บวกค่ะบวกค่ะ
เต็มบวก อ่ะเต็มบวกใช่ไหมแสดงว่าเต็มบวกอยู่ฝั่งขวาเนาะ แสดงว่าตอนเนี้ยไอ้ก็ ไอ้ก็ใส่เลขห้าไปครับอ่าเขียนเลขห้าลงไปฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการใช้จุดโปร่งใช้จุดโปร่งนะ อะไรดีน้ำเงินแล้วอ่ะจุดโปร่งใส่เข้าไปตรงนี้ อ่าแล้วก็มาดูว่าสัญลักษณ์อันนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยดูสิ สัญลักษณ์มากใช่ไหมมันพุ่งไปทางนู้นใช่ไหมเนี่ยเนี่ยพุ่งไปทางขวาใช่ไหมดังนั้นเราก็จะตอบเป็น พุ่งไปทางขวาซะ อ่ะแค่นี้แหละนี่คือการเขียนกราฟแสดงคำตอบของสมการง่ายไหม อันแรก อ่ะต่อไปมาดูกันต่อมาดูกันต่อ อ่ะมาดูกันต่อนะครับมาไปดูตัวอย่างข้อที่สอง x มีค่าน้อยกว่าสี่ ว่าไง ว่าไงอิงเห็นยกมือ กดลั่นใช่ไหมลั่นใส่เหรอ อ่ะมาดูต่อเลขสี่เลขสี่เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมดังนั้นเราก็มาเขียนครับ เขียนเลขสี่เข้าไปตรงนี้นะครับ สีแดงเลยอ่ะเลขสี่เข้าไปฝั่งนี้เนาะฝั่งขวา หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ เครื่องหมายมันน้อยกว่าเนาะแสดงว่าจุดที่เราจะใช้จะต้องเป็นจุดโปร่งนะ เราก็ใส่จุดโปร่งเข้าไป อย่างนี้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นหลังจากนั้น เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่ามันพุ่งมาทางนี้เห็นไหมนั้นเราก็จะใส่ลูกศรพุ่งไปตามทิศที่ อ่าทิศที่มันวิ่งเข้าหาตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่าวิ่งเข้าไปเนาะเสร็จต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สามบ้าง ตัวอย่างข้อที่สามเนี่ย x มากกว่าลบหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าเจ็ด แสดงว่าตอนนี้เรามาเขียนก่อนลบหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมเราก็มาเขียนไว้ตรงนี้นะครับลบหนึ่ง ต่อไป เลขเจ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกเราก็มาใส่ไว้ตรงนี้ครับเลขเจ็ด เจ็ดใส่ไว้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นดูสัญลักษณ์นี่เป็นสัญลักษณ์อะไรเหมือนกันเลย สัญลักษณ์น้อยกว่าแล้วก็น้อยกว่าเหมือนกันเห็นไหมแสดงว่าเป็นจุดโปร่งทั้งสองอันเลย เราก็ทำการใส่จุดโปร่งเข้าไปครับ มาบ มาบใส่จุดโปร่งเข้าไปอย่างนี้ หลังจากนั้น x มากกว่าลบหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าเจ็ดเนาะ มากกว่าลบหนึ่งน้อยกว่าเจ็ดก็คืออย่างนี้เป็นตัวเลขที่อยู่ในช่วงนี้มากกว่าลบหนึ่งไปแล้วก็ น้อยกว่าเจ็ดอ่าก็ตอบไปแค่นี้ เสร็จละอันนี้ข้อที่สาม ทันไหมมีใครจดไหม ครูไปต่อเลยได้ไหมเดี๋ยวครูจะลบออกแล้วนะนี่นะ อิงจดอยู่ใช่ไหม
อุ้ยอย่าเพิ่ง
อ่าอ่าอ่าจดก่อนจดก่อนจดก่อน
ขอหนึ่งนาทีค่ะ
ได้ได้
ครูคะ
ครับ
ขออีกครั้งหนึ่งสิคะครู
ครั้งหนึ่งอ่ะได้ได้ได้ ใหม่นะใหม่ ลบนะลบนะเดี๋ยวขอลบกันนะ อ่าโอเคมามาดูสัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ มากกว่าใช่ไหม x มากกว่าเลข
ไม่ใช่ข้อนี้ค่ะครูข้อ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 สองหนึ่งสามค่ะ
เอาเหรอ
ครูลบหมดเลยอ่ะ
นี่ใช่ไหมสองข้อนี้ใช่ไหม
ข้อสองหนึ่งสามค่ะ
วันที่ ไหนได้ไหมอ่ะ
อันนี้นะข้อนี้นะเอาข้อนี้ใหม่เนาะ ลบลบลบ อันนี้ให้เราอันดับแรกให้เราเขียนตัวเลขลงไปก่อนตรงนี้ทันไหม ลบหนึ่งมันคือค่าที่มันเป็นจำนวนเต็มลบก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนาะส่วนเลขเจ็ดเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกก็อยู่ฝั่งขวา อ่า โอเคคราวนี้ทั้งสองอันเนี่ยมีสัญลักษณ์เครื่องหมายคือเครื่องหมายอะไรเหมือนกันเลย นี่
น้อยกว่า
น้อยกว่าน้อยกว่าใช่ไหมซึ่งหมายความว่ามันเป็นจุดโปร่งทั้งสองอันเลย นั้นเราก็ใส่จุดโปร่งเข้าไปทั้งสองอันหนึ่ง สองอ่ะใส่จุดโปร่งไปนะ หลังจากนั้นตัวเนี้ย x มันมีค่ามากกว่าลบหนึ่งเห็นไหม มากกว่าลบหนึ่งหมายความว่า มันจะต้องเป็นตัวเลขที่อยู่ในช่วงเนี้ยช่วงลบหนึ่งถึงเลขเจ็ดเนี่ย ให้เราทำการขีดเข้าไปครับขีดไปเลยว่ามันอยู่ในช่วงนี้ ทันไหมอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงที่มันมากกว่าอันนี้อ่านว่า x มากกว่าลบหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าเลขเจ็ด โอเคไหม เราก็เลยต้องเขียนขึ้นมาอย่างนี้อ่ะโอเคนะ มีใครถามอีกไหม ไม่มีไปต่อแล้วนะ รู้แล้วอิง โอเคอ่ะไปไปไป ลบแล้วนะอ่ะไปไปกันต่อนะครับ ให้ทันไหมไอ้ได้ปริ้นเอกสารออกมาไหม อ่ะโอเคไปกันต่อมา ต่อไป สองจุดหนึ่งจุดสี่ คือ x ไม่เท่ากับสิบนั้นให้เรามาเขียนครับเลขสิบอยู่ตรงไหนอ่ะมาเขียน สมมติว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ สิบ หลังจากนั้นก็ สัญลักษณ์ไม่เท่ากับก็ให้เราทำการเขียนเครื่องหมายอะไรเข้าไปโปร่งเข้าไปนะครับโปร่งเข้าไป คราวนี้ความหมายของคำว่า x ไม่เท่ากับสิบหมายความว่าอ่ะครูถามก่อนนะว่า ถามมาร์กก็ได้มาร์ก x ไม่เท่ากับสิบ x เป็นตัวเลขอื่นได้ไหม มาร์คเปิดไมค์มาร์ค
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมอ่ะดังนั้นแสดงว่าตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่เลขสิบเนี่ย
ได้ครับ แต่แต่ห้ามเป็นเลข สิบ
ตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่เลขสิบเนี่ยเป็นได้หมดเลย ดังนั้นเราก็ทำการวิ่งเข้าไปอ่าเนี่ยเป็นได้หมดเลย ฝั่งนี้ก็เป็นได้ ฝั่งนี้ก็เป็นได้ จบ นี่คำตอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอบก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเลย โอเค ทันไหมมีใครไม่ทันบ้างตรงนี้ ทำไมวันนี้มิวมันเงียบเลยเนี่ยมิวอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอยู่
เขากำลัง
อะไรครูตั้งใจ
อ๋อกำลังจดอยู่ใช่ไหม
ทำภารกิจอยู่ค่ะครู
กำลังจดอยู่ใช่ไหม หรือว่าทำอะไรอยู่
เขาทำภารกิจอยู่ค่ะครู
เดี๋ยวเราขึ้นหน้ามิวไว้ดีกว่าตอนนี้อัดอัดวิดีโออยู่ขึ้นหน้ามิวไว้ด้วย อ่าอ่าอ่าไปกันต่อนะครูลบแล้วนะครับ ไป ไปกันต่อเลยอ่ะคราวนี้ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์นี้บ้างมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับเห็นไหม เราจะใช้จุดทึบ คือทำเหมือนเมื่อกี้ทุกอย่างเลยแต่ว่าใช้จุดทึบ โอเคไหมทำแบบเมื่อกี้ทุกอย่างแต่ว่าเป็นจุดทึบ อ่ามาดูตัวนี้ x มากกว่าเจ็ดเราก็มาดูว่าเลขเจ็ดอยู่ตรงไหน เลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มบวกใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ทำไงกันต่อ เขียนเลขไหมเลขน่าเกลียดมากเลยเลขเจ็ด อ่ะโอเคเจ็ดอยู่ตรงนี้เนาะหลังจากนั้นให้เราเราดูว่าสัญลักษณ์มันเป็นเครื่องหมายอะไรมากกว่าหรือเท่ากับเนาะก็เลยใช้จุดทึบเข้าไปนะครับใช้จุดทึบ ใช้จุดทึบเข้าไป
ครู
หลังจากนั้น
คะ
ครับ
อันนั้นคืออะไรนะคะหนูลืมอ่ะ
อันไหนอันนี้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
สัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับ
แล้วมันคือยังไงอ่ะ
ก็คือ
ทำไมดูโง่
ก็คือ x เนี่ยมันเป็นได้ทุกจำนวนเลย เป็นได้ทุกจำนวนเลยที่มันมากกว่าเจ็ด เห็นไหมเออคราวนี้เรามาดูอ่ะ
แล้วแล้วมัน มันต่างจากปกติยังไงอะครู
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังใช่ไหม
อะไรครูฟังอยู่
สารภาพ อ๋อก็คือมันมีตัวเท่ากับด้วยถ้าความหมายคือเราจะเอาเลขเจ็ดตัวนี้ด้วย เราก็เลยต้องใส่จุดทึบเข้าไป เพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อเอาเลขเจ็ดด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหมงงอะไรเนี่ยงงตรงไหน งงตรงไหน
โอ้ยงงมากเลยอะทำไมหนูแบบโง่อย่างเงี้ยครูแต่ว่าแบบ
ตอนนี้งงตรงไหน ไม่ใช่งงอะไรตอนนี้งง
ไม่มันคืออะไรโอ้ยครูหนู search Google ก็ได้ไม่เป็นไรสอนต่อเถอะ
อะไรเดี๋ยวก่อนพูดมาก่อนไม่รู้ว่าเราถามอะไรเนี่ยคุยไม่เข้าใจที่เราถาม สัญลักษณ์ตัวนี้เหรอ สัญลักษณ์ตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ครูอันอันนั้นอ่ะอันนี้อ่ะอันเนี้ยมันต่างจากอันนี้ยังไงอ่ะ
อ๋อ ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่ามากกว่าเฉยๆ แต่ว่าตัวเนี้ยเรียกมากกว่าหรือเท่ากับด้วย โอเคไหมอย่างเช่นครูบอกว่า
ดู
มิวอ่าสมมติครูบอกว่ามิวมีเงินมากกว่าสิบบาท มิวก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เห็นไหมสัญลักษณ์ตัวเนี้ย แต่ว่าครูบอกว่าถ้ามิวอ่ะสามารถมีเงินได้มากกว่าหรือเท่ากับสิบบาท
อ่ะ
มิวก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เห็นไหม
โอเคโอเคค่ะครู
เออไอตัวเนี้ยสัญลักษณ์ตัวเนี้ยคือมิวมีเงินมากกว่าสิบบาทแต่ว่ามิวมีเงินสิบบาทไม่ได้ เห็นปะมิวจะต้องมีเงินแบบสิบเอ็ดบาทขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมากกว่าหรือเท่ากับก็คือมิวมีเงินมากกว่าหรือเท่ากับสิบบาท มิวก็จะต้องมีเงินเริ่มต้นตั้งแต่สิบบาทเป็นต้นไปได้ ทันไหมอ่าโอเค ไปกันต่อมา ต่อนะโอเคมาไปต่อ x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด แสดงว่าตอนนี้เราจะเอาเลขเจ็ดด้วยเราจะใช้สัญลักษณ์ทึบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการโยงเส้นเลยมากกว่าเจ็ดก็คือวิ่งมาทางนี้เป็นได้หมดเลยทุกตัวเลขที่มันมากกว่าเจ็ดเนาะ แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดเลยอ่าหลังจากนั้นตัวนี้ x มีค่าน้อยกว่าลบสี่อ่าเราก็มาเขียนลบสี่อยู่ตรงไหน ก็เป็นจำนวนเต็มลบเนาะก็ใส่ลบสี่เข้าไป หลังจากนั้นมันเป็นมีสัญลักษณ์เท่ากับด้วยใช่ไหมก็ให้เราใช้จุดทึบนะครับจุดทึบเข้าไป หลังจากนั้นก็ทำการ โยงนะครับน้อยกว่าพุ่งมาทางนี้เห็นไหมเป็นได้ทุกเลขเลยตั้งแต่ลบสี่เป็นต้นไปอะไรเงี้ยก็ขีดไป ต่อไปนี้ลบสามกับเจ็ดลบสามกับเจ็ดเราก็มาใส่ครับลบสาม ลบสามอยู่นี่เนาะ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับเจ็ดอยู่นี่นะ โปรดไม่จดบ้างหรอโปรด คาบสองนะโปรดจดบ้างก็ดีนะโปรด อ่ะหลังจากนั้นเราดูสัญลักษณ์มันเป็นสัญลักษณ์อะไร มีสัญลักษณ์เท่ากับเหมือนกันเลยใช่ไหมอ่ะน้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนกันเลย ถ้าครูอ่านหมายความว่า x เนี่ยมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบสาม แปลว่ามันจะต้องพุ่งมาทางนี้ แต่ว่ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดก็คือมันตึกตรงนี้ตึกเลขเจ็ดนี้ อ่าหลังจากนั้นเราก็ทำการโยงเส้นไปครับนี่คือคำตอบที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือมากกว่าลบสามแล้วก็ ไม่เกินเลขเจ็ดอะไรเงี้ยอ่าเสร็จ ต่อไปมาดูตรงนี้ มาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นการฟิวชั่นระหว่างแบบที่หนึ่งและแบบที่สองก็คือมันมีอันหนึ่งที่มันไม่มีสัญลักษณ์เท่ากับเห็นไหมมิวเห็นไหม มีตัวหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ไม่มีตัวแบบขีดน้อยๆตรงเนี้ย แล้วก็มีอันเนี้ยมีสัญลักษณ์เท่ากับแสดงว่าตรงที่เลขหนึ่งเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์
อืม
ตรงที่ลบหนึ่งเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์โปร่งแต่ว่าตรงเลขเจ็ดเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ทึบ อ่านั้นมาลุยกันเลยครับมาเป็นยังไงมาใส่เลยลบหนึ่งก็อยู่ตรงนี้อ่ะใส่ไปลบหนึ่ง แล้วก็เราบอกว่าเราจะใส่โปร่งใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่โปร่งเข้าไป ต่อไปเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดเราก็มาใส่ครับเจ็ด เจ็ด ยู วี ใส่เข้าไปเจ็ด หลังจากนั้นตรงเจ็ดเนี่ยเราใส่เป็นสัญลักษณ์ทึบนะครับ ใส่ทึบเข้าไป ปั๊บเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการโยงเส้นครับ เส้นเลยปั๊บ จบ เสร็จละง่ายไหม เรื่องนี้ง่ายไหมการเขียนคำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวง่ายมากเลยอ่ะใครจดอยู่จดกันนะครับ พอเลื่อนมาหน้าไอไอดุกดิกดุกดิก อ่าอ่าทำก่อนทำก่อน อ่ะใครจดเสร็จแล้วบ้างเปิดไมค์เปิดไมค์บอกหน่อยนะ
อุ้ยครูหนูไม่ได้เปิดเสียงหนูไม่ได้ปิดเสียงมาตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่
อุ้ยลืมคลิกมิวตัวเอง
เสร็จยัง อ่ะผลน่าจะจดเสร็จละชมพลเสร็จละภูมิเสร็จแล้ว ไอ้เสร็จยังไง เสร็จแล้วอิงเสร็จยังโอ้ยอยากกินขนมไหมครับอัดวิดีโออยู่
จริง
อ่าโอเคไปกันต่อนะครับอ่ะครูลบแล้วนะไป อ่ามาดูตัวอย่างข้อนี้บ้าง ข้อนี้จุดทึบก็จะอยู่กับเลขอะไรลบสองเห็นไหมแล้วก็จุดโป่งอยู่กับเลขเจ็ดใช่ไหมเราก็มาเขียนครับ ลบสองอยู่นี่นะ แล้วก็ เลขเจ็ดอยู่นี่นะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ใส่จุดทึบเข้าไปที่เลข ไปบูมปิดกล้องบูมไปไหนลบสอง แล้วก็ไปที่เลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นจุดโปร่งนะครับใส่เข้าไปโปร่ง หลังจากนั้นก็ทำการ เขียนเส้นนี้เข้าไปจบแค่นี้แหละหมายความว่าค่า x เนี่ยเป็นไปได้ทุกจำนวนเลยตั้งแต่เลข ที่มันเป็นลบสองจนไม่ใช่เลขเจ็ดอะไรเงี้ยจนถึงเลขที่ไม่ใช่เลขเจ็ด อ่ะ เรียบร้อยนะ ลบแล้วนะ ลบแล้วนะอันนี้ง่ายนะไปละ ปึ๊บเดี๋ยวมีกรณีที่สามด้วยเป็นกรณีแบบพิเศษกรณีแบบพิเศษ เป็นยังไง ก็คือเป็นประโยคภาษา แบบเมื่อกี้เลยแบบไม่ใช่แบบเมื่อกี้สิแบบ part ที่หนึ่งที่เราเรียนมา ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนไอ้ประโยคภาษาพวกเนี้ย ให้กลายเป็นประโยค สัญลักษณ์ก่อนนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยเขียน ตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่า จำนวนตั้งแต่ลบห้าขึ้นไปหมายความว่าอะไร เราก็มาเขียนตั้งแต่ลบห้าเป็นต้นไปหมายความว่าค่า x ของเราเนี่ย มีค่ามากกว่า หรือเท่ากับ ลบ ห้าโอเคไหมตั้งแต่ลบห้าเนาะ ดังนั้นเราก็เขียนไปลบห้าเขียนไปแบบนี้เลยลบห้า แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดทึบใช่ไหมก็ใส่ไปจุดทึบนะครับ ปึ้งเข้าไปแล้วก็ทำการ โยงเส้นไปครับ จบ แค่นี้ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สองจำนวนที่น้อยกว่าสี่ จำนวนที่น้อยกว่าสี่น้อยกว่าสี่ก็คืออะไร x มีค่า เอาใหม่ x ของเรามีค่าน้อยกว่า สี่นะน้อยกว่าสี่ ดังนั้นเราก็ใส่ไปเลขสี่อยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็ใส่จุดโปร่งนะครับข้อนี้เป็นจุดโปร่ง แล้วก็ลากเส้นไปน้อยกว่าก็ไปฝั่งนู้นปั๊บ จบ แค่นี้แหละ เสร็จละ โอเคไหมใครถามไหม มีคำถามไหมครับ นี่ทำไมหน้าตา
ครูแม่คะ
กิจ ครับว่าไงครับมิว
เทอมนี้เราจะสอบเรื่องอะไรบ้างเหรอคะ
เทอมนี้จะสอบเรื่องอะไรบ้าง เทอมนี้สอบเรื่องอ่านสมการ
ค่ะ
เรื่อง
ค่ะ
คาบที่สอง ครูบอกไปในคาบแรกกันนะ เดี๋ยวจะพิมพ์
อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวจะพิมพ์บอกไว้ให้ใน Google Classroom ด้วยแล้วกันอ่ะโอเค ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปกันต่อแล้วนะครับ ครับไปไปกันต่อมาไปดูตัวอย่างข้อที่สามสี่ห้าหก แล้วก็หมดละให้ไปทำแบบฝึกหัดละสบายสบายอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าจำนวนตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองหมายความว่าอะไร x เป็นจำนวนตั้งแต่ลบหนึ่งก็คือมากกว่า หรือเท่ากับ ลบหนึ่งตั้งแต่ลบหนึ่งแล้วก็ถึงสองถึงสองก็คือเลขสองด้วยก็น้อยกว่าหรือเท่ากับเลข สองลบไปไหนอ่ะ อ่ะไปกันต่องั้นเรามาใส่ตรงนี้ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขสองอยู่นี่นะ แล้วก็ใส่จุดทึบทั้งสองอันเลย ทึบทั้งสองอันเลยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการลากเส้นครับโยงเส้นมา จบ เสร็จละ เสร็จละข้อนี้ จดอยู่ใช่ไหม เสร็จยังเดี๋ยวจะไปต่อ เดี๋ยวเหลือตัวอย่างสามข้อแล้วก็จะให้ทำแบบฝึกหัดละ ใครไม่ได้ส่งงานก็นั่งทำงานเก่าไปด้วยก็ได้นะเดี๋ยวถ้าสอนเสร็จนะ อันนี้งานใหม่เนาะรู้สึกว่าจะกำหนดส่งวัน กำหนดส่งวันศุกร์ งานงานล่างานล่าสุดครั้งนี้กำหนดส่งวันศุกร์นะครับ ไปต่อแล้วนะ ไปดูตัวอย่างข้อที่สี่บ้าง จำนวนที่ไม่เกินสามอ่ะคำว่าไม่เกินนี่คืออะไรนะ ลองไปดูในชีตเก่าด้วยก็ได้นะ x มีค่าไม่เกินไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามนะไม่เกินสามงั้นเรามาดูเลขสามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามตรงนี้แล้วก็ทำการใส่จุดทึบเข้าไป แล้วก็โยงเส้นไปโยงเส้นไป นี้อ่าเสร็จ เรียบร้อย ต่อไป ข้อที่ห้าจำนวนที่มากกว่ามากกว่าหนึ่งแต่ไม่ถึงห้ามากกว่าหนึ่งแต่ไม่ถึงห้าเป็นยังไงอ่ะมาใส่กัน x มากกว่าหนึ่งก็คือมากกว่า หนึ่ง ไม่ถึงห้าก็คือ ไม่ถึงนี่คือเป็นเลขห้าได้ไหม มิวไม่ถึงนี่เป็นเลขห้าได้ไหมไม่ถึงนะ มิวอยู่ไหนเนี่ย มิว หายไปไหน มากับมิวหน้ากันหน้าจอเลย
ครูหลุด
ทำไมทุกคนหน้ามืดหมดเลยเนี่ย โอ้มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่บ้างส่งเสียงหน่อย
มีการปริ้นมาด้วยว่ะโคตรโคตรเทพกูดูดิ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมา
ดูกูดิ อ้าวอีมิวหาย
อยู่ไหน
อีมิวหายอีมิวไปตามครูแม็ก อีมิวกลับมาอีมิวกลับมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
อ่าอ่าไปใหม่ไปใหม่
เพิ่งมา
เมื่อกี้ทำไมมันหลุดเนี่ยงงมากเลย อ่าไม่เป็นไรกลับมากลับมาโอ
<laughs>
ไป้
ย
ไปอ่ะ
สุดอะ
เมื่อกี้กำลังถามมิวอยู่ว่าพอถามมิวปุ๊บหลุดเลยโทษมิวได้ไหม
มิวหลุดตามครู
อ่ามา มาดูมาดูกันต่ออ่ามาดูตัวอย่างข้อที่ห้ากันต่อเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูแม็กจอครูไม่ขึ้นนะคะ
ฮะ จริงเหรอ
จอครูไม่ขึ้นนะคะเป็นสีดำอ่ะมันกำลังโหลดอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
เราขึ้นนะ ของเราขึ้น <laughs>
อ้าว อ้าวครู
<laughs> มิว ดูดิ มายังเออขึ้นแล้วเนี่ย
โอเคค่ะต่อต่อเลย
ขึ้นละอ่าโอเคมาไปกันต่อ
มา เอา
ไปกันต่อข้อที่ห้าเนาะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งแต่ไม่ถึงห้า เขาว่ามากกว่าหนึ่งก็คืออ่าเราก็เขียนเลข x ของเราเนี่ย มีค่ามากกว่าเลขหนึ่ง แต่ไม่ถึงห้าคำว่าไม่ถึงเนี่ยเป็นเลขห้าได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมมันก็เป็นสัญลักษณ์น้อยกว่าห้า อ่ะแล้วเราก็ใส่เลขเลขหนึ่งกับเลขห้าตรงนี้หนึ่ง กับห้านะครับใส่เข้าไป เสร็จ หลังจากนั้นเราก็ใส่เลยสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์โปร่งทั้งคู่เลยเพราะว่า ไม่ไม่มีสัญลักษณ์เท่ากับเนาะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการลากเส้นเข้าไปครับลากเส้นเข้าไป ปั๊บจบ แค่นี้เสร็จละ หมายความว่าเนี่ยมากกว่าหนึ่งแต่ไม่ถึงห้า ให้ใจไปแล้วนะแต่ยังไม่ถึงร้อยอะไรเงี้ยแสดงว่ายังไม่ได้ร้อย ไอ้ทำหน้าเหย่งๆเพราะว่าเล่นอะไรของครู อ่าโอเคลบแล้วนะลบแล้วนะ อ่ะไปดูข้อที่หกกันต่อตัวอย่างข้อที่หก ข้อสุดท้ายละตัวอย่างสุดท้ายละเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่หกเขาบอกว่าจำนวนที่มากกว่าลบหนึ่งแต่ไม่เกินเจ็ด เป็นยังไงมากกว่าหนึ่งแต่ไม่เกินเจ็ดก็เขียนมา x ของเรา มีค่ามากกว่าลบหนึ่งมากกว่าลบหนึ่ง แต่ไม่เกินเจ็ดคำว่าไม่เกินเนี่ยไม่เกินนี่คือเป็น เป็นเลขสามได้ไหม ถามมาร์กก็ได้มาร์คคำว่าไม่เกินเนี่ยเป็นเลขสามได้ไหมมาร์ค ฮะ ไม่เกินเนี่ยเป็นเลขสามได้ไหม มีเงินไม่เกินร้อยเงี้ยมาร์คมีเงินหนึ่งร้อยนี่ผิดไหม เปิดไมค์เปิดไมค์
ครูหนูไม่ทำไม่ทันข้อสองสามห้า
เอ้าไม่ทันข้อสองสามห้า ไม่ทันข้อสองสามห้า ข้อสองกลับมาแป๊บนะครับข้อสองจำนวนที่น้อยกว่าสี่คืออย่างนี้ เลขสี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ จำนวนที่น้อยกว่า
โอ้สองสามห้านะอันนั้นสองสามสอง
อ๋อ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  ใครเข้ามาเนี่ย สองสามห้าอ๋อสองจุดสามจุดห้าคุณนึกว่าไม่ทันข้อสองข้อสามแต่ข้อห้า ข้อนี้ใช่ไหมเอาใหม่นะ มาจำนวนที่มากกว่าหนึ่งแต่ไม่ถึงห้าก็คืออย่างนี้ x ของเรามีค่า มากกว่าหนึ่ง แต่ไม่ถึงคำว่าไม่ถึงเนี่ย ไม่ถึงก็คือเป็นเลขห้าได้ไหมอ่ะถามบูมอ่ะเลขห้าเป็นได้ไหมไม่ถึง
ไม่ได้
ไม่ได้นะเราก็ใส่แค่สัญลักษณ์น้อยกว่าเฉยๆหมายความว่าตอนนี้ค่าของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าเลขหนึ่งแล้วก็ไม่ถึงเลขห้าอ่ะก็ใส่เลยเลขหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม เลขห้าก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ กลมๆเข้าไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็ทำการขีดเส้นเลย ปั๊บ จบ แค่นี้ ต่อไปอ่ะมาดูข้อสุดท้ายบ้างอ่ะอีกรอบนึงข้อสุดท้ายจำนวนที่มากกว่าลบหนึ่งแต่ไม่ถึงเลขสาม ก็ใส่เป็น x ของเรา มีค่ามากกว่า ลบหนึ่ง แต่ไม่ถึงเออไม่ถึงที่ไหนไม่เกิน คำว่าไม่เกินก็คือเราสามารถเป็นเลขสามก็ได้ถูกไหม แต่ขออย่าเกินจากเนี้ยอ่ะจะเป็นเลขสามได้นะเราก็น้อยกว่าหรือเท่ากับเลขสาม จบ เราก็มาใส่ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เลขสามอยู่นี่ หลังจากนั้นก็ใส่จุดโป่งเข้าไปที่ลบหนึ่งเนาะ โป่งเข้าไปที่ลบหนึ่งแล้วก็จุดทึบเข้าไปที่ เลขสามนะครับ อ่าอย่างนี้แล้วก็ทำการ โยงเส้นเลย จบครับแค่นี้แหละ เสร็จละเรียบร้อยละ นี่ก็คือวิธีการเขียนคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว จบละ อ่ะเดี๋ยวที่เหลือจะเป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยววันนี้เรานั่งทำแบบฝึกหัดกันได้เลยนะ นั่งทำให้เสร็จเลยถ้าสมมุติใครไม่ได้ปริ้นออกมาก็วาดรูปเอาก็ได้หมายความว่าเขียนโจทย์แล้วก็วาดวาดเอาก็ได้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แนบส่งมาใน Google Classroom ได้ โอเคนะ ผมจะหยุดถ่ายวิดีโอกันครับ